ค่ะทุกคนก็คือ จะเรามาเป็นยูทูบเบอร์นิดหน่อยก็คือ เป็น vlog เล่นๆก่อนจะทำช่องแบบจริงจังนะคะ ก็คือแบบ เราทำคอนเทนต์นิดนึงก็คือช่วงนี้แบบ มีต้นไม้งอกงามเจริญผลของพ่อกับแม่นะคะ เราก็แบบจะพาทุกคนมาทัวร์ข้างหลังก็คือต้นไม้ ตรงหน้าก็คือต้นไม้เหมือนกันทุกคนต้นไม้เต็มบ้านเหมือนอยู่ในป่า เรายังไม่บอกชื่อจะพาไปเมื่อกี้นะคะต้นไม้ที่แบบว่าเราเห็นมุมข้างหลังก็คือจะพาทัวร์ตรงหน้าบ้านก่อนนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างให้แบบทุกคนแบบว่าเฮ้ยใครรู้ชื่อก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์ได้นะคะส่วนใครไม่รู้ชื่อก็แวะมาดูมาชมก่อนก็คืออยากจะอวดนั่นแหละจริงๆก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเหมือนก็คือต้นไม้ธรรมดาแต่เสียงน้องก็ดังมากคือดังจริงๆค่ะทุกคนขออภัยด้วยค่ะต้นแรกนะคะที่พามาชมก็คืออยู่หน้าบ้านเลยจริงๆก็คือสีอาจจะแบบว่าไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเข้มต้องขออภัยด้วยนะคะคือแบบเราก็ยังไม่มีตังค์ซื้อแบบ กล้องหรือโทรศัพท์แบบอะไรอย่างงี้ก็แบบอาจจะแบบสีไม่ตรงปกนิดนึงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะหรือแบบเพื่อนๆใน YouTube ด้วยก็คือเมล็ดเดียวสองเมล็ดก็คือสักพักนึงก็คือเป็นดงจ้ะแล้วก็ต่อมาก็คือต้นนี้นะคะทุกคนคือแบบน้องสูงมากจริงๆมันเป็นต้นไม้ของป้าไอ้เสาลก อันนี้มันเป็นต้นไม้ของป้านะคะแต่แบบด้วยความที่แบบป้าเลี้ยงแล้วไม่โตพ่อเราก็เลยไปขนมาค่ะผูกกับเสาไฟ ซึ่งก็คือน้องสูง ไม่ก็คือโปยเซียนค่ะที่กำลังจะเข้าบ้านนะนี่ก็คือโปยเซียนซึ่งก็คือตำลึงก็คือพันพันแบบพันเต็มไปหมดช่วงที่แบบพ่อรักก็คือรักช่วงนี้พ่อนะคะกำลังรักบอลกับต้นสนีจันทร์พ่อก็จะไม่ค่อยสนน้องเท่าไหร่ซึ่งหนามก็ไม่คนที่แบบไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยได้ชื่นชมแต่จากมาอวด นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจเสน่ห์จันทร์หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน นี่นะคะต้นข้างล่าง อืม จะเป็นบอนพวกลูกๆธรรมดานะคะ ทุกคนก็คือมันโดนนกจิกอะทุกคนน้องก็คือ โดนนกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใบอาจจะยังไม่สวยค่ะ ก็คือพ่อก็พอเพาะเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแยกๆหน่อเพราะน้องแตกหน่อเยอะอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของหน้าบ้านเออ คือใครรู้ชื่อบ้างคะแบบไปถามป้ามาป้าบอกว่าน้องชื่อใบบัวบกดินเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมก็คือแต่น้องแบบดอกน่ารักมากนี่ก็คือดอกร่วงไปแล้วเยอะมากจริงๆตอนน้องแบบมีดอกก็คือน่ารักมากนะคะ ก็คือ ไปเอาจากป้ามาขอห่อป้ามาปลูกนี่ก็คือต้นบอนอีกต้นนึงนะคะและนี่ก็คือพริกค่ะทุกคนคืองามมากคือแบบนี้แม่ปลูกนะคะพริกต้นไม้กินได้จะเป็นแบบแม่ปลูกอะไรอย่างเงี้ย แม่จะปลูกต้นไม้กินได้นะคะ ส่วนใหญ่งามมากนะคะพริกก็คือนี่ก็คือแบบเขียวๆแยกไม่ออกใบหรือเม็ดนะคะทุกคนแบบมันเต็มต้นจริงๆดูดิ ก็แบบ ใครอยากได้พริกขี้หนูสวนหรืออะไรเงี้ยก็คือทักมาได้นะคะเราเล่นนะคะกว่าจะส่งถึงก็คือเน่าพอดี นี่คืองามจริงๆอ่ะ นี่ก็คือเขาปิดคลิปไป <laughs> ในสภาพแบบเหนื่อยมากทุกคนหลังต้นมอดคือแบบจบมากน่ารักมากดู ไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้วบ๊ายบาย